Hello สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่านครับผม PUBG Mobile นะครับ วันนี้ก็จะมีชุดใหม่นะฮะ Warrior of Silk นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นแบบชุดประมาณจีนๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าเขากำลังมีกิจกรรมแบบว่าต้อนรับ เทศกาลวันไหว้พระจันทร์กันอยู่นะครับผม ซึ่งใน PUBG ก็จะมีเอ่อ Warrior of Silk นะครับ ก็มาให้สุ่มกันเล่นๆนะฮะ โดยกติกาการสุ่มนะครับ สิบ ครั้งเพื่อรับรางวัลทั้งหมดนะฮะ คือมันจะเป็นการสุ่มแบบ Step Up นะครับผม เริ่มต้นที่ หกสิบ ยู ซี นะฮะ แล้วก็เขาบอกว่า เอ่อจะมี สอง เซตนะครับ ก็คือชุดไหมหยกกับชุดวิถีนักรบนะฮะ ซึ่งการสุ่มเนี่ยก็จะเป็น Step Up ก็คือครั้งแรก หกสิบ ครั้งที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งที่สาม สองร้อยสี่สิบ ไปเรื่อยๆนะครับผม ในขณะที่ชุดวิถีนักรบนะฮะ ก็จะเป็น สี่สิบ หกสิบ หนึ่งร้อย ไปเรื่อยๆนะครับผม สุ่ม สิบ ครั้งได้ของครบแน่นอนนะฮะเขาการันตีไว้ อันไหนออกซ้ำก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นชุด วิถีนักรบนะฮะนี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเอาชุดไหมหยกกันนะครับผม เพราะว่า character ของผมเป็นผู้หญิงนะฮะ เราก็ต้องมาตามหาชุดน้องหมวยกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เริ่มต้นที่ หกสิบ ยู ซี นะครับสำหรับ ยู ซี ผมก็มีอยู่ เอ่อ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า ยู ซี นะครับ ซึ่งก็เติมได้จาก เอ่อ เติม ยู ซี เรทดีสุดที่ Razer Gold นะครับผมสามารถเติมได้ทั้ง Razer Gold Wallet และ Razer Gold Pin นะครับผม โดย Razer Gold Wallet จะเติมแล้วได้ Razer Silver เพื่อมาเป็นคะแนนสะสมในการแลก Gaming Gear ของ Razer ด้วยนะครับผม ตอนนี้เขามีโปรโมชั่น Double Silver อยู่ด้วยนะฮะ อ่ะ แหมยืดยาวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับที่ หกสิบ ยู ซี แรก อ่ะใช้คูปองได้ด้วย ลืมบอกนะฮะ ลืมบอกใช้คูปองได้ด้วย ก็คือ ผมจะมีคูปอง lucky อยู่เนี่ยเต็มเลยนะครับผมก็เอามาลดราคาได้นะครับผม อ่ะ เอ่อผมลดตรงนี้เลยละกัน ห้าสิบ ยู ซี นะครับ ปั๊บ ก็เท่ากับว่ารอบนี้ผมสุ่มแค่ สิบ นะ โป๊ะเชะระเบิดแสงสิงโตทอง ต่อไปนะฮะ ใช้ คูปองได้นะครับ ก็ ลดไป สี่สิบ ก็เหลือ แปดสิบ โป๊ะเชะได้ผมมาแล้วนะครับ ริบบิ้นผูกผมไหมหยกนะฮะ แอนแอนแชร์ <laughs> เก็บบันทึกลงโทรศัพท์ก่อนนะฮะ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปนะฮะ สองร้อยสี่สิบ นะครับ เริ่มแพงก็ใช้ลด โอ้โห ผมน่าจะเอา ห้าสิบ มาลดตรงนี้ว่ะ เออ ดันเอา ห้าสิบ ไปลดตั้งแต่แรกเลย ได้เศษคูปองกล่องพรีเมียม สิบ ชิ้นนะครับ ก็เศษรวม สิบ ก็จะได้คูปอง หนึ่ง อันพอดีนะฮะ ทีนี้ มันก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เพราะว่าเราสุ่ม สิบ รอบใช่ไหม สิบ รอบ เอ่อ ไปแล้ว สาม นะฮะ เขาบอกแล้วว่าจะไม่ได้ของซ้ำแน่นอนนะครับ รอบนี้ สี่ร้อยแปดสิบ นะฮะ เริ่มหนักครับ โอ้โห เอาของกากๆมาให้เราก่อนเลยนะฮะ เศษคูปองกล่องคลาสสิกครับผม แปดร้อยสี่สิบ นะ <laughs> ถ้าจะให้ดีนี่ขอชุดมาเลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า มีลางสังหรณ์ว่าจะได้เป็น ได้เป็นปืนว่ะ <laughs> ต้องชุดนะฮะ ถึงจะเชิดหน้าชูตาอวดชาวบ้านเขาได้นะครับ ต้องเอาชุดออกมาก่อนให้ได้นะฮะ แล้วก็ค่อยเป็นหมวกนะครับ แล้วก็ค่อยเป็นกระเป๋ามอไซค์ไว้ท้ายสุดได้นะฮะ ชุดต้องออกมาก่อนนะฮะ แปดร้อยสี่สิบ ครับผม ไป โอ้โห มันเอาหมวกไว้ก่อน <laughs> คุณพระช่วย ป้าโถนะฮะ ดันเอาหมวกมาให้เฉยเลยครับก็คือมีแต่ผมกับหมวกนะฮะ ชุดยังไม่ได้ครับ แล้วชุดที่ผมอยากได้เนี่ยคือชุดชุดนี้นะฮะ เนี่ยมันต้องเป็นชุดไหมหยกนะครับ ชุดสิงโตทองไม่เอานะฮะ เพราะว่า character ผมเป็นผู้หญิงนะครับ มีตัวอย่างให้ดูนะฮะนี่ เนี่ย อันนี้ผมเอาแว่นออกกันนะ อันนี้หน้ากากเก่านะฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ ซึ่งถ้าผมใส่หมวกแล้วมันก็ไม่มีความหมายแล้วไอ้วิกเนี่ยนะครับผม <laughs> โอ้ยคุณพระช่วยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เหลือ หกสิบห้า ยู ซี นะครับ ก็เดี๋ยวถ้า ต้องการจะเติมก็ไปเติมได้ที่ Razer Gold นะครับ สามารถเติมได้ทั้ง Razer Gold Pin และ Razer Gold Wallet ที่เว็บ midasbuy dot com นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ มาสุ่มให้ดูกันขำๆนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดคราวหน้ามี ยู ซี เพิ่มมาอีกก็จะมาสุ่มให้ดูกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ